ในคลิปวิดีโอนี้ครับเราอยู่กันนะ <coughs> กลับมาครั้งแรกก็เสียงแหบซะแล้วนะครับผมเราอยู่กันใน Skibidi Tower Defense ครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานมีเพื่อนๆหลายคนเรียกร้องกันเข้ามาอยากให้ผมทำแบบนี้นะครับก็จัดให้ตามคำขอนะครับและเรากลับมาทั้งทีจะต้องมีอะไรที่ยิ่งใหญ่เซอร์ไพรส์เพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอนครับผมอย่างแรกเลยคือเล่นไงครับ อันนี้เล่นไม่เป็นจริงๆนะห่างหายกันไปนานมากเพื่อนๆผมไม่รู้แล้วนะครับผมว่าเล่นยังไงขอดูตรงนี้ก่อนนะนี่คืออะไร Quick Play เป็นการเร่ง speed boost speed boost ในการเล่นใช่ไหมแล้วใน shop มีอะไรบ้างเนี่ยทำไมเรามีคูณสองล่ะผมมีคูณสองอีเวนต์แล้วก็คูณสอง gem เขียวเกิดอะไรขึ้นอ๋อคูณสอง coin เนี่ยคือเราซื้อไว้แล้วนะครับผมแต่ว่า gem เขียวยังไม่ได้ซื้อผู้พัฒนาใจดีหรือเปล่าหุ้ยแต่ผมชอบระบบนี้เพื่อนๆเราสามารถส่ง game pass ให้กับผู้เล่นคนอื่นๆได้โอ้โหเจ๋งอ่ะผู้พัฒนาเขาไอเดียดีมากนะครับผมและ unit ใหม่ก็ไปไม่รู้กี่ตัวแล้วนะครับเพื่อนๆเรามารีวิว unit เก่าแต่ว่าเป็น unit ที่โคตร rare กันก่อนดีกว่านะครับผมจริงๆผมได้มาตั้งแต่สิบตัวแรกแล้วนะครับแต่พอดีช่วงนั้นเนี่ยติดปัญหาบางอย่างจึงไม่สามารถทำรีวิวให้กับเพื่อนๆดูได้นะครับผมแต่อะไรที่มันแล้วไปแล้วก็แล้วกันไปนะครับเรามาเริ่มต้นกันใหม่ด้วยวัดลบหกสิบเจ็ดตัว Secret Agent เกิดอะไรขึ้นกับนาย ทำไมนายติดลบล่ะ เราจะไปรีวิวกันกับแผนที่ใหม่ใน Toilet Temple หรือนครส้วมทองคำครับผม เข้ามาปุ๊บให้เลือกโหมดปั๊บ Insane เหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนๆมีอาการ delay เล็กน้อยนะครับ น่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตผมนะโอ้แต่ว่าแผนที่เขาสวยมากอะทุกคนดู map ดิ Toilet จะออกมาจากตรงไหนเนี่ย ออกมาจากตรงนี้ โอเค งั้นช่วงต้นเกมระวังตัว damage ไปก่อนโค้งนี้ก็แล้วกันนะครับผมเล่นตั้งแต่โค้งแรกเลยนะ จากนั้นตามด้วยตัวฟาร์มเงินนะครับ ตัวฟาร์มเงินตัวนี้วางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะเอ๊ะทำไม Toilet แบบนี้มันวิ่งเร็วจังเลยครับผมเพื่อนๆเผลอแป๊บเดียว wave ที่สี่ เอช พี เหลือห้าสิบครับผม แล้วต่อจากนี้ก็ไม่เหลือแล้ว ทำไมมันเล่นยากจังเลยเนี่ย ทุกคนผมอัปเกรดไม่ทันน่ะ ฟาร์มเงินไม่พอครับผมผมว่าเรากลับมาแผนที่ประจำครั้งเมื่อนานมาแล้วกับ Toilet Town กันดีกว่าเพื่อนๆ แผนที่นี้น่าจะผ่านง่ายกว่านะครับผม โอเค ผมรู้แล้วว่าตัวนี้เหมือนจะโดน nerf นะครับผมสำหรับ Firework Bazooka Man เนี่ย ถ้าไม่โดน nerf ก็มีในส่วนของระบบเลเวลเข้ามาเกี่ยวข้อง คือเราจะต้องใช้งานเขาบ่อยๆเพื่อให้เลเวลเขาเพิ่มมากขึ้นนะครับผม และทุกครั้งที่เลเวลเพิ่มมากขึ้น เราก็จะได้ได้อะไรไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ครับ ใครรู้คอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ทีนะครับผมเพื่อนๆแต่ว่าช่วงต้นเกมเนี่ยเราต้องวางเขาไว้หลายๆตัวนะครับผมคือถ้าวางตัวเดียวเนี่ยจะหลุดเข้าฐานแบบนี้เลยเพื่อนๆโอ้โหเราหลุดมาแล้วจริงด้วยงั้นวางดักไว้ตรงนี้อีกสักตัว ได้ไหมเอ่ยผมไม่อยากให้หลุดไปมากกว่านี้นะครับเพราะว่า เอช พี เหลือสองร้อยแปดสิบแล้วแต่ดูเหมือนว่าต้องหลุดแล้วแหละ จัดการได้สักตัวก็ยังดีเฮ้ย สองตัวเข้าฐานฐานแตกไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่าเราแพ้อีกแล้วโอ้ยได้อยู่ครับผมขายทิ้งแล้วเอาเงินมาอัปเกรดเจ้านี่ด่วนๆเลยนะครับตัวอะไรวะเนี่ยดำปื๊ดเลยอ่ะนี่คือ toilet อะไรเอ่ย Corner Toilet โอ้โหหน้าตาน่ากลัวมากตรงนี้เหมือนจะหลุดเลยนะครับผมผมว่าอัปเกรดอีกสักตัวก็แล้วกันนะเฮ้ยอย่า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 ให้หลุดไปมากกว่านี้เลยไม่ได้หลุดมาสี่ตัวอือหือไม่ใช่แค่สี่ตัวครับผม เอช พี หนึ่งร้อยห้าสิบเราไม่พอนะครับแพ้แล้ว <laughs> ทำไมมันยากจังเลยทั้งทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยผมจำได้ว่า Skibidi Toilet Tower Defense ผมรู้สึกว่ามันง่ายกว่า map Toilet Tower Defense เยอะเลยนะครับแต่ปัจจุบันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เล่นนานแหละมั้งผมว่าเราต้องขยับปรับเป้าหมายจาก Insane มาเป็น Easy ครับผมเพื่อนๆมาเริ่มต้นกันใหม่นะครับเพราะไม่อย่างนั้นคงไม่ได้วาง Secret Agent อย่างแน่นอนนะครับ <laughs> จะได้วางไม่ได้ชาตินี้โอเคมาวางไปก่อนตรงนี้นะครับผมจากนั้น auto skip มาเลย auto ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะเพราะว่านี่โหมด Easy เอ้ยลืมวางตัวฟาร์มเงินวางก่อนโอเคพอมาเป็น Easy ก็ง่ายง่ายเพื่อนๆ map นี้มีอะไรสมดุลบ้างไหมนะ Insane ก็ยังยากนะครับผมพอ Easy ง่ายก็ง่ายเกินไปนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ balance สักเท่าไหร่นะผมวาง Secret Agent เลยนะจะได้เห็นความสามารถของเขาแบบรวดเร็วทันใจนะครับผมและนี่คือ character ของเขาพร้อมกับแอนิเมชันการโจมตีสุดเท่เป็นการยิงลูกกระสุนออกไปแล้วระเบิดตุ้มโอ้โหยังเจ๋งอะ Secret Agent มี skill ด้วยนะครับผมแต่กดใช้ไม่ได้เราจะต้องฟาร์มตัวเขาให้ถึงเลเวลสิบ What Secret Agent จริงดิ Crystal Shop dot com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีตัวละครใหม่ล่าสุดจาก map Toilet Tower Defense และรับกดผล game pass ถาวร map Blox Fruits พร้อมสินค้าสุด exclusive จาก Anime Defense หรือถ้าไม่อยากปั้นรหัสเอง เรามีรหัสพร้อมเล่นและรับฟาร์ม map ต่างๆ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ Secret Agent ใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ผมจะวางเขาไว้ตรงนี้ที่เก่าเจ้าเดิมนะครับผมเพื่อนๆ และนี่คือ character ของเขาพร้อมกับแอนิเมชันการโจมตีสุดเท่แถมมี skill ด้วย ใช้ skill ปุ๊บเป็นการแช่แข็ง toilet แบบนี้ครับผมถือว่าเป็น skill ที่ดีมากๆครับ ไม่แน่ใจเพื่อนๆว่าในส่วนของ skill เนี่ยมีผลกับเลเวลตัวละครหรือเปล่านะครับหมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าผมเก็บเลเวล Secret Agent ไปไกลๆแล้วเนี่ยแล้วใช้ skill เนี่ยเขาจะแช่แข็ง toilet ได้นานกว่าเดิมไหมนะครับผมในส่วนของตรงนี้ผมไม่รู้นะ นะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้ก็ลองคอมเมนต์บอกผมได้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมอัปเกรดเจ้านี่ก่อน Firework Bazooka Man นะครับผมอัปเกรดเป็นเลเวลสองมานะครับเงินที่ใช้ในการอัปเกรดของ Secret Agent จากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสอง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมเพื่อนๆเราจะต้องอัปเกรดตัวฟาร์มเงินก่อนแต่ Secret Agent เขามีข้อดีอย่างหนึ่งครับเพื่อนๆนั่นก็คือสกิลของเขา cooldown เร็วแค่สิบห้าวิเท่านั้นเองนะครับผมที่สำคัญไม่ซ้อนทับกันด้วยนะครับในกรณีที่ผมวาง Secret Agent ไปอีกหนึ่งตัวใช่ไหมผมอัปเกรดก่อนนะครับผมผมวางไปอีกหนึ่งตัวตรงนี้นะครับและถ้าผมกดใช้สกิลของตัวแรกไปแล้วนะครับผมตัวที่ผมวางใหม่ก็สามารถกดใช้สกิลได้แบบต่อเนื่องเลยนะครับผมไม่ซ้อนทับกันนะถือว่าดีมากๆนะครับแต่มี limit อยู่นะครับผมมีเงื่อนไขอยู่นะ limit ของเขาวางได้มากสุดสามตัวนะครับ Secret Agent แต่สามตัวเนี่ยผมว่ามันก็เพียงพอทำให้เราผ่านด่านต่างๆได้แล้วนะครับผม damage เขาเยอะนะครับเงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวลสองไปเลเวลสาม สามพันห้าร้อยครับผมหยุดเวลาปุ๊บนะครับผมจริงๆแช่แข็งมันก็เหมือนหยุดเวลานั่นแหละเพื่อนๆนะครับเหมือนกับ Titan Clockman นะครับผมแต่ว่า Titan Clockman เนี่ยมันเป็นการหยุดทั้ง map นะใน map Toilet Tower Defense นะครับผมแต่ใน Skibidi Tower Defense เนี่ยจะมีเงื่อนไขหยุดได้เฉพาะรัศมีการโจมตีเท่านั้นนะครับเมื่อสักครู่นี้ทำไมผมไม่หยุดอ่ะเฮ้ยแต่ว่าจัดการได้นะครับผมวิธีกระสุนเราตามไปออกนอกรัศมีการโจมตีพอดีเป๊ะเลยนะครับอัปเกรดไปเลเวลสามมาครับจากเลเวลสามไปเลเวลสี่ใช้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย ครับผมเราก็กดสกิลแบบต่อเนื่องรัวๆได้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยสกิลเขามีประโยชน์มากอะ่ะผมแนะนำให้ใช้สกิลของเขากับพวก Nurse แล้วก็ตัวโคลนนะครับผมเพราะว่าเจ้าพวกนี้เป็นปัญหากับ Secret Agent หรือว่า damage เดี่ยวหนักมากๆนะครับเขา damage เดี่ยวใช่ไหมหรือว่าแบบ splash เนี่ยผมก็ไม่ได้ทันสังเกตเลยนะครับผม คิดว่าน่าจะ damage เดี่ยวนะเอ้ยแต่ว่าเขามีระเบิดนะเมื่อสักครู่นี้ระเบิดแต่ damage ไม่โดน toilet อีกตัวแฮะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมเพื่อนๆเราต้องช่วยกันสังเกตผมคิดว่าน่าจะ damage เดี่ยวมากกว่านะครับอัปเกรดเป็นเลเวลสี่มาครับจากเลเวลสี่ไปเลเวลห้าใช้เงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับผมรู้สึกว่าสกิลเนี่ยไม่ว่าจะอัปเกรดเลเวลเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับผมสกิลของเขาจะหยุดเวลาแบบเท่าเดิมเลยนะครับผมหรือว่าแช่แข็ง toilet เนี่ยเท่าเดิมประมาณสามวินะครับลืมบอกเพื่อนๆไปผมมี buff sniper นะครับผม passive ติดตัวที่ว่าไป random ได้มานะครับทุกคนเพราะฉะนั้นรัศมีการโจมตีเราก็เลยกว้างกว่าปกตินะครับแล้วมัน combo กับสกิลแช่แข็ง toilet ดีมากๆครับทุกคนดูดิในเมื่อเส้นรัศมีการโจมตีเขากว้างอ่ะเห็นไหมเนี่ยครอบคลุมเกือบทุกพื้นที่เลยนะครับผมมาถึงหน้าฐานเราเลยอ่ะถ้ามี toilet หลุดมาตรงเนี้ยเราก็ใช้สกิลแช่แข็งไว้ได้นะครับผมแล้วเราก็ยิงไปเรียบร้อยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวที่โหดมากๆสมควรโหดนะครับเพราะว่าทั้งเซิร์ฟมีแค่หกสิบเจ็ดตัวเองนะครับผมถือว่าน้อยมากนะ โอเค ผมมีเงินอัปเกรดเป็นเลเวลห้าแล้วนะครับผมและเขาจะ max อยู่ที่เลเวลห้านะครับเพื่อนๆ วางได้มากสุดสามตัวนะ เดี๋ยวผมวางกันแบบต่อเนื่องเลยนะครับผมวางไว้ใกล้ๆกันอีกตัวหนึ่งตรงนี้แหละ โอเค ตอนนี้ผมวาง Secret Agent max ครบสามตัวแล้วนะครับผมใน wave ที่ สามสิบเอ็ด นะครับเพื่อนๆ แต่ตัว damage เดี่ยวที่ดีนั้นจะต้องมี เอ โอ อี มาช่วย combo ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นขายตรงนี้ทิ้ง แล้วก็เปลี่ยนเป็นพี่ใหญ่นะครับ วางไว้บริเวณตรงนี้นะ พี่ใหญ่เนี่ยไม่แน่ใจว่าผู้พัฒนาทำการปรับในส่วนของ skill เขาหรือเปล่านะ ผมก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะครับ แต่ว่าโมเดลเขาเหมือนเดิมเลยเพื่อนๆ ขายตรงนี้ทิ้งด้วย ไม่ได้ใช้งานแล้ว ทุกคนดูนะครับ combo แบบต่อเนื่องครับผมแช่แข็งไปหนึ่งครับ เตรียมตัวแช่แข็งไปอีกสองครับผม แล้วก็แช่แข็งไปอีกสามครับผม โอ้โห เป็นการหยุด toilet ให้พี่ใหญ่ตีได้แบบสบายๆเลยนะ แต่เมื่อสักครู่พี่ใหญ่ไม่ได้อัพ เอ้ย อะไรอะ skill ใหม่เขาเหรอ หรือว่าอะไรมันมีเสียงด้วยอะเพื่อนๆ เสียงเหมือนเขาจะระเบิดเลยนะครับผม <laughs> อันนี้คืออะไร ไม่แน่ใจนะครับผม แต่ว่าที่เห็นไฟติด toilet เนี่ย เป็นการยิงกระสุนแล้วระเบิดของ Secret Agent นะ ไม่ใช่ของ Ultimate Titan ที วี Man นะครับ max ตัวที่สองมาครับผม พี่ใหญ่เลเวลห้าอยู่เลยนะครับเพื่อนๆ ยังไม่ได้ฟาร์มแบบที่บอกไปนะครับผม เรายังจะต้องเก็บกันอีกหลายตัวเลยนะ ไม่ใช่หลายตัวทุกตัวเลยนะครับผม กลับมาเล่นใหม่ก็ต้องฟาร์มใหม่หมดนะครับ wave สุดท้ายครับผม ปูวิทออกมา ปูวิทน่าจะมาไม่ถึงตรงนี้ด้วย น่าจะตายตรงนี้ก่อนนะครับผม เจอพี่ใหญ่ เอ โอ อี ไปแบบนี้เรียบร้อยครับผม แหมทำไมผ่านแบบง่ายดายจังเลย ก่อนหน้านี้ตายเอาตายเอานะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นเพราะผมปลดล็อก skill Secret Agent ได้ หรือว่าเราตายบ่อยจนทำให้เราเล่นเก่งหรือเปล่านะครับผม โอเค ใช้ skill มาครับ แช่แข็งไป แช่แข็งแบบต่อเนื่อง แล้วก็แช่แข็งไปอีก ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยครับ และทั้งหมดนี้คือรีวิว Secret Agent ครับผมลืมบอกไปว่า morph ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เราสามารถแปลงร่างได้นะ แต่ว่ามีแค่หกตัว แต่ในอนาคตผู้พัฒนาก็ทำออกมาเรื่อยๆนะครับผมคลิปนี้ก่อนจากกันไป ผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ